สวัสดีค่ะวันนี้ นำท่านอยู่ทุ่งนามอญนะคะ ตอนนี้ใครๆก็อยากมานะคะทุ่งนามอญมีดอกบัวนะคะ เดี๋ยวเราข้ามสะพานไม้ก่อนนะคะ
เดินมาตามทางเดินนะคะ ก็จะเป็นร่องสวนนะคะ เข้าไปในสวนข้างหลังบ้านจะเป็นสวนมะม่วง แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางเป็นสะพานไม้ทอดยาวไป
ไม่มีกาแฟ
ตามทุ่งนานะคะ
ไม่มีคนขาย
เดี๋ยวมาพักกินข้าวก่อนดีกว่าค่ะ เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
เดี๋ยวนั่งกินข้าวกันนะคะ
วันนี้มาคนเดียวก็เลยสั่ง แค่นี้พอค่ะ ที่นี่ก็สั่งอาหารทานได้นะคะ มีร้านมีอาหารให้เลือกมากมายค่ะ แล้วก็ สามารถใช้ คนละครึ่ง หรือเราชนะได้นะคะ ใครมีก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีร้านมีของฝากมีขนมนะคะ ขนมโบราณก็ เลือกซื้อหา ไปกลับบ้านไปฝากเพื่อนฝากญาติได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไป ไหว้หลวงปู่สวงก่อนนะคะ
ขึ้นไปไหว้หลวงปู่สวงกันนะคะ มะม่วงเยอะมากมะม่วงออกลูกเยอะมาก เห็นไหมคะเดินยังชนเลยอ่ะ พอหนูอันนี้ปู่สวงนะนี่อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน ขนาดเราอ่านแต่คนฟังภาษาออกนะ ขึ้นไปไหว้หลวงปู่สวงได้นะคะ มีว่าวค่ะหลวงปู่สวงก็ต้องมีว่าวนะคะ ขันห้าขันแปดก็เป็นผ้าขาวนะคะ นี้เรามาสะพานมอญแล้วนะคะ เตะเตียนเกรบเวมูล เตะเตียนเกรบเวียมูล เพราะว่าอะไรไม่รู้รู้เป็นภาษาเขมรแต่บ้านนี่ก็ไม่รู้ นี่นะคะทุ่งนามอญตอนนี้ก็ข้าวเกี่ยวหมดแล้วก็ไม่มีอะไรมีข้าวอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ มีอยู่นิดนึงอ๋อลืมดูของนี่ โยนเหรียญใส่ของนะคะ รายได้ที่อยู่ในคอที่โยนไปก็จะมาบูรณะสะพานตรงนี้นะคะสะพานมอญ อันนี้ก็เขาไถแล้วเตรียมปลูกข้าวอันนี้นะถ้าไม่ผิดนะ อาจจะเตรียมปลูกข้าวหรืออะไรเป็นทุ่งนาหรอ หรือที่เลี้ยงปลาไม่น่าใช่นะ นี่ค่ะมีควายด้วย นะคะ ไม่คิดจริงจังก็อย่ามาพังใจเราค่ะ นะคะ นี่สะพานมอญนะคะ ก็ทอดไปที่โรงเรียนนะคะจะยบยาบยบยาบนิดหนึ่งนะคะ ให้เหล้าเท่ากับแช่งกินไม่แบ่งเท่ากับชั่ว ก็มาดีครับ โอ้มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย มาคนเดียวจะทำยังไงเนี่ย ขอบคุณที่มาเยือน วัดเจดีย์หอย11 กิโลไปทางนี้เหรอคะ ก็ทุ่งนากว้างใหญ่นะคะตอนนี้ก็ถ่ายรูปได้ขึ้นมาถ่ายรูปได้นะคะ ไปค่ะ ก็มีมุมถ่ายรูปเยอะๆนะคะตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้ นะคะ ถ่ายรูปได้ นี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพระจันทร์เสี้ยวนะคะ เราก็ถ่ายรูปได้ ไปดูวิวทุ่งนานะคะชั้นหนึ่งชั้นสอง ประมาณ5ชั้นนะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปจ้ะ อันนี้ขึ้นมาชั้นที่2แล้วนะคะ ก็จะได้วิวประมาณนี้นะ ตอนนี้ทุ่งนาก็เก็บเกี่ยวหมดแล้วอ๋อนี่ยังไม่เก็บนะคะนี่ยังไม่เก็บนี่ แต่ว่ามันต้นมันล้มแล้วเนาะมันล้มมา นี่เก็บเกี่ยวมันแล้ว โอ้ยขาสั่นเหมือนกันนะเนี่ย พอขึ้นมาชั้นบนสุดวิวก็จะพอขึ้นมาชั้นบนสุดวิวก็จะสวยประมาณนี้นะคะ ทุ่งนามอนก็จะมีเห็นคนนะคะแวบๆนะคะ ลมดีดีค่ะลมเย็นดีมาก แต่ใครกลัวความสูงแน่ไม่นำขึ้นนะคะเพราะว่า ก็เสียวพอดูจ้า แต่ขึ้นมาลมเย็นนะคะวิวดีมาก นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ข้างในเป็นสวนมะม่วงนะคะมีลูกแล้วอันนี้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้อันนี้ น่าจะเป็นมะม่วงแก้ว คนกัดด้วย อันนี้น้ำดอกไม้ อันนี้น่าจะต้นลำไย มะม่วงดกมากคุณขา เห็นไหม มะม่วงดกมากๆ อันนี้ก็เป็นขวดดักแมลงนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านจะเจาะรูให้แมลงเข้าไป แล้วแมลงมันก็จะโง่จะออกมาไม่ได้นะคะ ก็เป็นโต๊ะเก้าอี้นั่งริมน้ำ ต้นมะม่วงเยอะมากลูกดกมากต้นเล็กๆแต่ดกมาก อันนี้ก็ดอกบัวค่ะ เป็นที่นั่ง นี่แปลงปลูกผักจ้ะ ถั่วฝักยาว อันนี้ บ้านปู่บ้านย่านะคะ อันนี้ ไก่เรียกว่าไก่นะ ไก่ชิงช้าเหรอไก่ม้าหมุนเหรอไก่เลยนะ เดี๋ยวนั้นดูชื่อไหม เขาจะให้ไก่อยู่เป็นตัวเป็นตัวมันจะขึ้นไปอยู่เป็นตัวเป็นตัวมันก็ นี่นะคะเนี่ย ไก่ชิงช้าสวรรค์ อ๋อเขาคั่นไว้เขาไม่ให้หมุน นะคะ นี่ก็จะเป็นที่เลี้ยงไก่อะไรประมาณนี้ค่ะ มุมถ่ายรูปตรงนี้ถ่ายรูปได้สวย ถ่ายรูปได้สวยจะตรงนี้ นี่ไก่ไข่ไฮบริด มินิเคชั่น ไก่ซิลกี้ไก่งวงนะคะ ไม่เห็นไก่งวงเห็นแต่เป็ด ตรงนี้ก็จะมีไข่ทำไข่เค็มนะคะ ทำไข่เค็ม ถ้าจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงมหาชนกหรือเปล่าไม่รู้ ควายด้วยนะคะ3 ตัว น้องควาย3 ตัว แล้วมาดูน้องแพะแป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 ะ น้องแพะนะคะ2 ตัว3 ตัว4 ตัว5 ตัวน้องแพะ5 ตัว แปะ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  น้องแพะ อุ้ยน้องทักทายด้วย นะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยวันนี้ก็ ขอจบการรีวิวเที่ยวทุ่งนามอญเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ